สวัสดีครับ
สบายดี
พ่อใหญ่สัมฤทธิ์รักต่างวัย
มินตราสาวลาวรักต่างวัยค่ะ มากินข้าวแลงนำกันเด้อจ้า เมนูเป็นเมนูที่บ่มีชื่อ เมนูคิดเอง <laughs> มันก็แซ่บอยู่เด้อ
อันนี้เป็นไก่บ่
<laughs> แม่นเป็นไก่
เป็นไก่เนาะ อืม
ไก่ใส่หน่อไม้ส้ม
แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม แต่บ่รู้ว่าเป็นแกงหรือเป็นหยัง
<laughs>
ใส่ใส่เข้าไปโลดเนาะ
อืม แม่น เป็นอันแกง เป็นอันเมนูที่บ่มีชื่อ
ผัดไก่ <laughs> จักผัดหรือแกงเนาะ เอาโลด อืมบ่แซ่บเลย แซ่บเฮ็ดกินอีก
แม่น แซ่บแล้วเฮ็ดกินอีก บ่แซ่บก็บ่เฮ็ด
กินได้อยู่
<laughs> ลืมเอาจารย์รองมา
อืม เข้ากล้องหมดนี่
อืม
ค่ำแล้วครับ ข้าวแลง สิบเจ็ดนาฬิกาบ่
แม่น
สิบเจ็ดนาฬิกากว่าแล้วนะครับ เป็นเกณฑ์การกินข้าวรอบที่สอง นะ มันแนวหน่อยหนึ่งบ่เป็นหยัง เป็นเรื่องปกติ <laughs> พ่อใหญ่สำลีก็อยู่ในห้องครับ มื้อนี้ลุยงานในห้องอย่างเดียวเลย กินข้าวแล้วก็เข้าห้อง มื้อคืนนี่ก็กินข้าวแล้วก็เข้าห้อง หกทุ่มเนาะ ออกจากห้องปิด อ๋อ มัน มัน มันสิเป็นมื้อใหม่แล้วว่าซั่นเด้ พอดีมื้อใหม่ปั๊บปิดห้องเลย เอาวันนี้พอแค่นี้พรุ่งนี้ลุยต่อว่าซั่น <laughs>
มื้อนี้ก็สองทุ่ม เอ้อ มื้อนี้ก็
มื้อนี้
ส่ำเก่าบ่
มื้อนี้ก็คิดว่าน่าจะเวลาเก่า
<laughs>
ถ้าแล้ว ถ้าแล้วก็ดี ถ้าบ่แล้วก็ปิดคือเก่า
อืม
<laughs> เพราะว่าบ่สู้ บ่ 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 บ่ทรมานเจ้าของ
อืม
เอาแค่หกทุ่มพอเพลงส่งไปแล้วเพลงเมื่อกี้นี่มักมีเพลงมักม่วนของน้องโชคนะครับ โชคชัยผู้บ่าวมักหมอลำถือใจแห้งนะครับม่วน <laughs> มักหลายม่วนแห้ง เตรียมแจ่ว เตรียมแจ่วบองมาไว้อย่างดี
บ่ได้กินซ้ำ
บ่ได้แตะเลยบ่เปิดดอก คือคือตั้งแต่นี้มันก็แซ่บแล้ว
<chuckles>
เป็นเมนูแรกที่มีนตาเฮ็ดเมนูใหม่แล้วก็ถูกปากนะครับ อยู่กันโดน อยู่นำกันโดนแล้วก็รู้นิสัยกันรู้ว่ามักรสชาติแบบใดจั่งซี้นะครับ แล้วก็เพิ่นก็มัก พากินดู๋ดู๋ก็เลยมักรสชาติแบบนี้ ถ้าว่างว่าง คันขี่มอไซค์ครับ คันแว้นมอเตอร์ไซค์ก็
พร้อมแล้วบ่
น่าจะไปไกลได้ เพราะไปต่างจังหวัดนอนคืนได้
<chuckles> สำบายแล้วเนาะ
สบาย
บ่ต้องย้านเนาะ
ไม่ต้องกลัวอะไรเลย ถูกต้องตามกฎหมายเบิดซุอย่างนะครับ เลขออกอยู่บ่มื้อแลงเลขลาว
บ่
แต่ว่ามื้ออื่นนี่ซื้อเล่นบ่หรือว่าซื้อไว้แล้ว
มื้ออื่นจั่งซื้อ <chuckles> ลุ้นกัน
<laughs> ได้ทะเบียนใหม่นะครับ ได้เล่มใหม่ทะเบียนใหม่แล้ว มอไซค์
มื้อ มื้อวานนี่ถ้า ถ้าซื้อแบบอยู่ไทยน่ะถูกอยู่เดะ ข้อยซื้อเลขมื้อวานนี้
ว่า
มันออกเลขล่าง
อืม
แต่ลาวบ่มีนะ
ลาวบ่มี ก็เปลี่ยนมาเข้าแอปซื้อคือไทยตั่ว
อืม
คันมักซื้อ แต่ว่าซื้อแอปอยู่ไทยน่ะเขาซื้อเป็นเงินบาทเดะ
แม่น
เขาบ่ได้ซื้อเงินกีบ ผู้ลางคนนี่ซื้อเกือบทุกชั่วโมง โอ้ย บ่แม่นปานนั้นดอก มีไร่ขายไร่ มีนาขายนา
อืม
ขายมาซื้อโลดนะครับ สู้เจ้ามือบ่ได้ดอก ผมเอาคอเป็นประกัน ซื้อเลขนี่บ่กล้าซื้อถูกทุกงวดดอก คือจั่งซุมเล่น เพิ่นว่าคนจนเล่นหวย คนรวยเล่นหุ้นว่าซั้น
อืม
<coughs> แม่นนะครับ นั่งเล่นอยู่จักชั่วโมงหนึ่งนี่บ่รู้ว่าเท่าใดนะครับ การเล่นของคนรวย ภายในหนึ่งภายในสามนาทีห้านาทีนะเปลี่ยนเปลี่ยนชะตาชีวิตเลย
ขนาดเรา เราซื้อแต่ อั่น วันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกหนึ่งก็ยัง <chuckles> เป็นจั่งใดล่ะ <chuckles> เวลา ห หลังหวยออกมา มันเป็นแนวใหม่
อันนี้แค่ประเด็นว่าซื้อหวยอย่างเดียวนะครับบ่ไหวบ่ได้ดอก ดวงบ่มีสิ้นบ่มี
บัดยามสิถูกแล้วบ่ซื้อเนาะ บัดยาม อ่า บ่ถูกแล้วซื้อ เอา ซื้อเอา
บ่ได้สิรู้ล่ะ
<chuckles> นั่นแหละ
เราบ่ได้มีตาทิพย์เนาะ
อือฮึ
ตั้งแต่ผู้เพิ่นว่าบอกถูกๆก็ยังหงายหลังเนาะมันเป็นการคาดเดา
อืม
ว่าอาจารย์นั่นดังอาจารย์นี่แม่นอย่าไปเชื่อ มันบังเอิญซื่อๆหรอกเว้ยคันมันข้อยบอกแม่นข้อยก็บ่ได้นั่นเดะข้อยสิบอกแต่พี่แต่น้องข้อยนี่ซื้อ
อืม
บ่ต้องบอกผู้อื่น
ขนาดอาจารย์น้อยอยู่บ้าน อาจารย์ อาจารย์ อาจารย์หยังเกาะ อาจารย์หลาน <chuckles> อาจารย์หลาน
<laughs> บ่
<chuckles> อาจารย์หลานน้อย
ก็ถูกเดะ
แต่เราบ่ซื้อ
นี่ล่ะเขาเอิ้นว่าทุนน้อย
<laughs> บอกถูกอยู่
แต่เพิ่นเพิ่นเอาปากกาวงปฏิทินไว้ให้แล้วนั่นอย่าลืมเด้อน่ะ <laughs> แต่ว่าเสียดายว่าปฏิทินมันมีแค่สามสิบเอ็ดมื้อเนาะแถมมีเลขสามหนึ่ง
แม่น มื้อนั้นเขียนให้ อั่น ห้า ห้าหยังเกาะ ห้าสี่เนาะ บักอย่างดี
มันออกที่ห้า
ออกสี่ห้า
อืมบ่ซื้อจักบาท <laughs>
มันบอกถูก แต่เราบ่ถูก
กินข้าวเว้าเรื่องเลขครับมื้อนี้
อืม
ความฝันของ
ความ ความฝันของแต่ละคน
ทุกคนนั่นล่ะ
ทุกคน
เงินซื้ออยู่ซื้อกินนี่แพงแพงเงินซื้อเลขนี่บ่แพง
บ่เห็นเขาลงว่า อั่น ซื้อ อั่น เลขซะก่อน
อืมหลานขวาทั้งจมทั้งก้อยมาซื้อเลขนั่นมีหม้องยืมอยู่หม้องใดยืมเบิด
<chuckles>
บัดยามซื้อบ่ถูกก็เอิ้นหลานนี่มาบีบเอา อ๋อมาจับขาให้แม่แหน่ลูกว่าเดะ
<laughs> มาเหยียบขาให้แม่ด้วยลูกว่าติ
ออกไปปล่อยว่าวก็พอบ่ได้ไปเบิ่งว่าวหลายมื้อแล้วครับ ติดภารกิจก็ ถ้ามื้อที่ไปเบิ่งว่าวก็คือมื้อที่ว่างๆมีเวลาไป
อืม
ที่จริงอะช่วงช่วงนี้ถ้าเราออกไป สายนอกเนาะ ถ้าเราไป
อืม
เบิ่งรถเกี่ยวข้าวเบิ่งเพิ่น เบิ่งชาวไร่ชาวนาชาวนาน่ะ โอ้คักขนาด
อืม
แต่ว่า ถ้ามีเวลาไปบาดนี้ก็ย้านตั้งแต่อั่นทุ่งนาแปลงแปลนไม้ไร่นั่นล่ะ
อืม
รถเกี่ยวเบิดเดียวนะครับ ผู้ใดงานก็แม่นรถเกี่ยว เกี่ยวเบิดมื้อเบิดคืน คนขับเปลี่ยนกัน ถึงเวลาต้องเฮ็ดเอา คำว่าโอ้เอ้ลังเลใจเนี่ยผู้อื่นเอาไปกินก่อน
แม่น
อืม
อิ่มแล้วบัดนี้
อิ่มแล้วลงได้
แม่น
เอากินข้าวเว้ากันนะครับ
อืม
อ่า จำมะปินะครับ
อืม คิดพ้อเรื่องใดก็เว้าไปเลย
เรื่อง จิปาถะเว้าเรื่องเลขแต่ว่าส่วนมากก็จะมาเว้าเรื่องเลขก็จะเว้าโดนแหน่จักหน่อย <laughs> จักหน่อยก็จะไปเว้าเรื่องเพลงเนาะครับ
อิ่มแล้วก็ไปเฮ็ดงานอีกบัดนี้
ไปเฮ็ดงานเพลง นะครับ ก็แล้วแต่ผู้เฮ็ดง่ายเฮ็ด อ่าเฮ็ดง่ายเฮ็ดยากนะครับ
อืม
ผู้ยากยากก็พยายามเฮ็ดให้เขาเจ้าให้มันดีคือเก่า อ่าพยายามเอานะครับ ใช้ ความเพียร ค่อยแต่งค่อยหยังเอา ถ้าเราขี้คร้านเฮ็ดหลายจั่งซี้เขาเจ้าก็บ่คิดฮอดเรานะ
แม่น ต้องเฮ็ดดี
ต้องเอาให้มันดีที่สุดสำหรับเรา เขาเจ้าสิว่าดีบ่ดีก็ อีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าเราคิดว่า เราเฮ็ดดีที่สุดแล้วนะครับ ถ้าบ่ดีก็แสดงว่าดวงบ่ถูกกันธาตุบ่ถูกกันก็ จั่งใดก็บ่ม่วนนะครับเฮ็ดดีปานใดก็บ่ม่วนผมเคยเจออยู่
อืม
สำหรับคนธาตุบ่ถูกกันคันคนธาตุถูกกันเฮ็ดจั่งใดก็เอา
อืม
ไว้วางใจเลยนะครับ
อืม
ถ้าคน แบบว่าเรื่องมากนะครับ คนเรื่องมากส่วนมากจะบ่ดังดอกบ่ดังจักคน เรื่องมากแค่ <coughs> แค่ไอ้ นิดเดียวก็บ่เอานะครับ
อืม
เจ้าบ้านเป็นหยังเวลาเจ้ามาร้องไว้เจ้าคือบ่เฮ็ดมันดีดี เจ้าบ่รู้จักตัวเจ้าของเองแต่ว่ามาโทษตั้งแต่คนเฮ็ดมันบ่ได้นะครับ คนที่ไม่รู้จักตัวเองเนี่ยไป โยนความผิดของตัวเองให้คนอื่นนี่ผมบ่มักนะครับ ผมบ่มักอีหลีแล้วบ้านผมก็คือผมบ่เฮ็ดเดะนะครับมันสิเจ้าสิเป็นนักร้องใหญ่ระดับ ว่าดังที่สุดเคยดังที่สุดมาแล้ว ผมก็บ่เฮ็ดนะ ผมบอกเลยว่า จบกันแค่นี้เด้อ งานหน้าผมไม่รับ ก็คือมีแล้วนะครับ ดังขนาดไหนหรือว่าคนที่มีชื่อเสียงขนาดไหน ผมไม่ได้สน ผมไม่แคร์ ในดุลพินิจของผมคือว่าคุณเป็นคนคบได้หรือไม่ คบได้ค่อยคบตอนคบบ่ได้ผมก็บอกเลิกโลดนะครับ ผมบ่บ่เอาเอาเอาไว้ซ้ำนี้ก่อนสำหรับกินข้าวกินข้าวแลงนะครับ กินข้าวเที่ยงข้าวแลง ควบกันเฮากินข้าวมื้อละสองเทื่อนะครับสิบโมงแล้วก็ห้าโมงแลงนะครับผม
แม่น
อ่ะเจอกันมื้ออื่นนี่กินข้าวคุยกันนะครับ ผม อ่ะ ไปเฮ็ดงานก่อน อยู่ดีมีแฮงครับสุขุทุกคน สวัสดีครับ
สบายดี